ยางพาราก็ผมว่า neutral นะ เนี่ย wait and see ส่วนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือกลุ่มเครื่องดื่มนะครับ
อืม
หน้าร้อนนะครับชัดๆนะครับตั้งแต่ คิว หนึ่ง ต่อเนื่องถึง คิว สอง
คุณเอมบอกว่าหุ้นในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มแบ่งเป็นสามประเภท
ครับ
มีอาหารเครื่องดื่มและสินค้าเกษตร อาหารก็แบ่งเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำ
อือฮึ ครับ
นะสินค้าเกษตรก็แบ่งเป็นยางพารากับข้าวโพด ตกลงในสามประเภทเนี่ย
อือฮึ
ประเภทไหนน่าเล่น ประเภทไหนน่าเลี่ยงครับ คุณเอ็ม
อือฮึ หุ้นไหนน่าลงทุนน่าเลี่ยงเนี่ย ถ้าฟัง ถ้าฟังเท่าที่ผมเล่ามาเนี่ย มันก็จะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่า โอเค ยางพาราก็ผมว่า neutral นะ เนี่ย wait and see นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็น food สัตว์บก สัตว์ สัตว์น้ำเนี่ย ผมว่าให้เป็น negative ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไปยุ่งนะครับ เพราะว่าราคาหุ้นถูกแล้วก็จริงนะครับ แต่เราไม่รู้ว่า downside ประมาณการของนักวิเคราะห์เนี่ยมีโอกาสปรับประมาณการลงอีกไหม ถ้ามันมี เอ่อ ราคามันไม่ฟื้นมาเหมือนที่คิดนะครับ แล้วในขณะที่ถ้าเกิดต้นทุนกากถั่วเหลืองข้าวโพดเนี่ยมันแพงขึ้นอีกนะครับ ต่อให้มีสินค้าทดแทน ก็ยังหา ยังคิดไม่ออกนะว่าจะมีสินค้าทดแทนอะไรที่มันจะถูกกว่าข้าวโพดนะครับ อืม งั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้กลุ่มสัตว์บกสัตว์น้ำเนี่ยอาจจะยังต้องชะลอการลงทุนไปก่อน ส่วนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือกลุ่มเครื่องดื่มนะครับ
อืม
หน้าร้อนนะครับ ชัดๆนะครับ ตั้งแต่ คิว หนึ่ง ต่อเนื่องถึง คิว สอง นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศด้วยนะครับ ไม่ว่าที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย อิชิ โอสถสภา เอช ที ซี สามตัวนี้กำไรน่าจะค่อนข้างดีใน
ครับ
คิว ที่หนึ่งนะครับ และราคาหุ้นเองก็ยังมี อัพไซด์ ไม่ได้แพงนะครับ ส่วน เอ่อ กลุ่มเกษตรเนี่ยเราก็ให้ Sun Sweet นะครับ เป็นตัว เป็นตัวเด่น เป็น เป็น selective นะครับ ตัว เนอร์ กับตัว เอส ที เอ อาจจะ wait and see ไปก่อน รองบออกไปก่อนนะครับ
ครับ
เอ่อ Sun Sweet เนี่ยนะครับ เขาขึ้นราคามาก่อนแล้ว ตอนที่ต้นทุนคล้ายๆกับ คล้ายๆกับโอสถสภา ตัว Sun Sweet เนี่ย เจอผลกระทบเรื่องของอันที่หนึ่งก็คือราคาข้าวโพดขึ้นนะครับ ราคากระป๋องขึ้น ค่าระวางเรือขึ้นนะครับ ผลผลิตน้อยลง หาได้ หายากขึ้น มีดีมานด์แต่ของอาจจะไม่ได้มีของขายได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่พอเป็นภาพที่ภาพไตรมาสที่หนึ่งมันเหมือนกลับกันเกือบจะทั้งหมดนะครับ ค่าระวางเรือลง กระป๋องลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลผลิต เอ่อ ของข้าวโพดหวานนะครับ คนละเรื่องกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะ ข้าวโพดหวาน เอ่อ เริ่มดีขึ้น เพราะที่ผ่านมาราคาดี มันก็เลยจูงใจให้เกษตรกรปลูกมากขึ้น ผลผลิตออกมามากขึ้นนะครับ
อืม
ในขณะที่ฝั่ง demand นะครับ การเปิดประเทศนะครับ โอเค ยุโรปอเมริกาเคยดีอาจจะชะลอลงไปบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ฮอตเลยก็คือเกาหลีญี่ปุ่น นะคนไปเที่ยวเยอะการบริโภคเยอะนะครับ ก็มีออเดอร์จากฝั่งนี้ขึ้นมาทดแทน นะครับทำให้รายได้ดี Margin ดีขึ้นนะครับกำไรเนี่ยโตเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่เราคาดเนี่ยเราคาดไตรมาสที่ ที่หนึ่งเนี่ยกำไร สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะกำไร สี่สิบเก้า บาทของเขา สี่สิบเก้า ล้านของเขาคือเยอะแล้วนะครับโต
ครับ
สามพันเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืม
ไตรมาสที่แล้วเหลือสองมีแค่ สอง ล้าน ปีที่แล้วนะครับมีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน เลยโต หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว เอ่อ Sunsweet นะครับ ก็ยังถูกอยู่
ดังนั้นครับโดยภาพรวมของกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม ที่น่าเลี่ยงก็คืออาหารประเภท สัตว์บกและสัตว์ทะเลเลี่ยงได้เลี่ยงก่อน
ครับ
นะ
อือฮึ
สั้นๆคือยังไม่เอา นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นสินค้าเกษตรเนี่ยถ้าเป็นยางพาราก็ wait and see ก่อนได้ที่น่าสนใจเป็นสินค้าเกษตรประเภทข้าวโพด
อือฮึ
ข้าวโพดคนกินใช่ไหมข้าวโพดคนกิน
อือฮึ ข้าวโพดหวานกระป๋อง
นะฮะ
ครับ
อ่าครับแล้วก็เครื่องดื่ม
ครับ
นะอันนี้ก็เป็น
อือฮึ
ประเภทที่ คุณเอ็มชื่นชอบนะครับน่าเลี่ยงก็คืออาหารประเภทสัตว์บกสัตว์ทะเล
ครับ
Wait and see ก็คือสินค้าเกษตรประเภทยางพาราชอบมากที่สุดคือเครื่องดื่ม
ครับ
รองลงมาก็เป็นสินค้าเกษตรประเภทข้าวโพดหวานนะครับ
ครับ
และนี่คือ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ อะไรคือ Divergence แล้วถ้าเกิดมัน Divergence เนี่ย มันจะเกิดการกลับตัวทุกครั้งหรือเปล่า การเกิด Divergence เนี่ยมันจะเป็นอะไรได้นอกเหนือจากการกลับตัวไหม แหมมันจะเป็นกันมันจะเป็นเพียงแค่เด้งสั้นๆได้หรือเปล่า ตรงไหนดูแล้วมีโอกาสที่จะเป็นแค่พักตัว ตรงไหนดูแล้วมีโอกาสที่จะเป็นการกลับตัวเปลี่ยนทิศ นะ Divergence เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ Divergence Double Divergence และ Hidden Divergence นะโอ้โหทำไมมัน หลายคำเหลือเกินงงไปหมดแล้ว นะ หลักสูตรนี้ครับจะทำให้ท่านมีความชัดมากขึ้นว่าแต่ละส่วนแต่ละอย่างของ Divergence เนี่ยคืออะไรเหมือนหรือต่างกันตรงไหนแล้วถ้าเจอ เราควรจะ action กับมันอย่างไร ในการเอาไปวางแผน กำหนดหน้าเทรดกำหนดจุดซื้อจุดขายจุดทำกำไร ถ้าไม่รู้ถ้าไม่เข้าใจ อาจพลาดโอกาสในยามที่ตลาดยังคงผันผวนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ จะเริ่มเรียนรอบสดผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ สิทธิ์เก่าราคาพิเศษนะครับ สิทธิ์ใหม่ยังมีช่วง Early Bird ถ้าสนใจเชิญได้เลยนะครับนะติดต่อโดยตรงผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะวิทยากรหลักสูตรนี้คืออาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับนะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับ ต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคงน่าสนใจนะครับนะสำหรับนะโปร สิบหก นะครับ ขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับ ถ้าท่านยังไม่มีทั้ง สาม เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับ เพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก สาม ชิ้น จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย เจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้าย เล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับนะสนใจเชิญนะครับ สั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ